ผมทรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีทักษะในการถักเปียเลยก็ทำได้ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีซี่ห่าง หวีซี่ถี่ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะแบ่งผมจากด้านข้างมาหนึ่งช่อแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่นะคะ ข้างละหนึ่งช่อ จากนั้นเอาทั้งสองช่อมามัดรวมกันค่ะ เราจะทำแบบนี้เป็นชั้นลงไปจนถึงใบหูบนนะคะ พอได้แล้วจากนั้นเราจะเอารวบนะคะ ทั้งสองข้างมามัดรวมกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ผมด้านข้างข้างละช่อนะคะ ไขว้กันแบบนี้ปิดยางมัดผมไว้ แล้วก็มัดตรงใต้ผมนะคะ พอได้แล้วให้ทุกคนหาโบหรือกิ๊บสวยๆมาติดได้เลย อันนี้คือแบบแรกนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบที่สองค่ะ แบบที่สองนั้นเราจะรวบผมมาแบบนี้แล้วก็มัดค่ะ ใช้ยางมัดผมมัดแบบนี้นะคะ ให้แน่นเลย พอมัดข้างบนเสร็จแล้วให้ใช้ยางเส้นใหม่ มัดตรงกลางท่อนช่อด้านล่างอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ม้วนค่ะ ม้วนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้กิ๊บติดนะคะ ติดให้แน่นเลยค่ะ พอเราติดกิ๊บเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มีเครื่องประดับเอามาตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ ก็เป็นอันว่าผมทรงนี้นะคะ ก็มีสองแบบ สามารถทำตามได้เลยนะคะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ